ครับมาดูพระเครื่องกับช่อง YouTube ไอซ์ชัยนาทนะครับ เตารีดนะครับปี 2524นะฮะกระไหลทองนะครับ2524กระไหลทอง นี่เป็นพิมพ์นิยมสุดนะครับเป็นหน้ากลาง หลัง3จุดนะครับหน้ากลางหลัง3จุด นี่เป็นกระไหลทองพิเศษ จะมีทองเหลือง ลมดำนะครับแล้วก็กระไหลทองนะฮะ ได้เป็นเนื้อได้เป็น กระไหลทองพิเศษ เตารีดปี2524นะครับ2524หน้ากลางหลัง3จุด เอา 3,500 บาทนะครับ 3,500 บาท ดาวเคียงเดือนหลวงพ่อพินะนะครับวัดสนมลาว ดาวเคียงเดือน หลวงพ่อพินะวัดสนมลาว 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาท ดาวเดือนนะเขาเรียกดาวเคียงเดือนนะครับ บางที่เรียกดาวเป่าบุญจิ้นนะ ดาวเคียงเดือน 1,000 บาท พุทโธน้อยนะครับปี2511เนื้อผงนะฮะ ลายฐานจะเป็นตัวออ่าง ปี2511นี่เป็นพิมพ์เล็กนะครับเอา 1,000 บาท สังฆจายนะครับหลวงปู่นาควัดระฆังปี2500หลังนูนนะครับตรงนี้แปะทอง สังฆจาย ปิดทองเก่านะหลังนูน เลี่ยมกรอบพุกอย่างหนานะกรอบพุกสมัยก่อนนี่แพงมากนะฮะ ตลับพุกอะไรตลับพุก ตรงนี้เอา1,100นะครับ 1,100 เหรียญหล่อหลวงพ่อเต๋ปี19นะครับคงทอง ปี2519ใบโพเนื้อนวะโลหะ หล่อใบโพเนื้อนวะโลหะหลวงพ่อเต๋คงทอง สร้างมณฑป นอนกล้องนะครับ 1,000 บาท นอนกล้อง 1,000 บาท เหรียญ ทอดกฐินหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับปี18เหรียญทอดกฐินหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคปี18 1,500 บาทนะครับ พระสวยผิวหิ่งเนี่ยจมูกโด่ง 1,500 บาท ชินราชหลวงปู่ยิ้มวัดเจ้าเจ็ด ปิดทองเก่านะครับ700 บาท หลังลายกระดาน ชินราชหลวงปู่ยิ้ม700 บาท คำข้าวรุ่น2นะครับปิดทอง เร่งลาภนะคำหมากคำข้าวรุ่น2ปิดทองเร่งลาภ คำข้าวรุ่น2ปิดทองเร่งลาภเอา800นะครับ800 บาท เหรียญ ผูกพัทธสีมาวัดทรงกระเทียม อำเภอบางปะมาจังหวัดสุพรรณ2498นะครับ เหรียญเก่า2498จังหวัดสุพรรณบุรี2498นี้เอา700พอ พระพรหม หลวงปู่ศรีวัดสแกนะครับพระพรหม หลวงปู่ศรีวัดสแกจานเต็มสูบนะ จานเต็มเหรียญจริงๆจานยันองค์พระ ไม่มีที่ว่างนะจานเต็ม นะเหรียญบาง หลวงปู่ศรีวัดสแกนี่เอา 2,500 นะครับ 2,500 บาท เหรียญหล่อวัดกัลยาปี 2,500 นะครับ เหรียญหล่อเนื้อฝาบาท วัดกัลยาปี 2,500 อันนี้คือแต่งข้างตะไบข้าง เก็บตะไบข้างเพื่อความสวยงาม หล่อก้น หล่อก้นด้านล่าง ด้านข้างตะไบนะครับ เหรียญหล่อวัดกัลยาปี 2500 ปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับแล้วก็ มีหนึ่งนะมีหลวงพ่อโมด้วยนะหลวงพ่อโมวัดจันทร์นะ เกจิดังจังหวัดชัยนาทนะครับเอา 1,700 นะครับ 1,700 บาท ปิดตาสองหน้าเนื้อตะกั่วลูกปืนหลวงพ่อเดิมนะครับ 1,500 บาทปิดตาสองหน้า พร้อมเลี่ยม 1,500 บาท หลวงพ่อคงแซยิดนะครับหลวงพ่อคงแซยิด หลวงพ่อคงแซยิด นี่จะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพระคงแซยิดพิมพ์ใหญ่ เอา1,300นะครับ1,300หลวงปู่ทวด นะครับหลวงปู่ทวด ออกที่ วัดอาเหลกันตันนะครับ ประเทศมาเลเซียนะครับ ประมาณปี05 05 06ออกที่มาเลเซีย เอา1,200นะครับ1,200 บาท มีประสบการณ์นะครับหลวงพ่อ เละนะครับหลวงพ่อเละ เหรียญหลวงพ่อโบสถ์น้อยนะครับหลวงพ่อโบสถ์น้อย รุ่น2หลวงพ่อโบสถ์น้อยรุ่น2เอา1,300นะครับ1,300 บาท หลวงพ่อโบสถ์น้อย1,300พระกุวัดเลียบพิมพ์ปกโพนะครับ กุวัดเลียบพิมพ์ปกโพ องค์นี้สมบูรณ์นะครับสมบูรณ์สวยสมบูรณ์ เลี่ยมให้เรียบร้อย1,500 บาทนะครับกุวัดเลียบ 1,500 บาท เหรียญหลวงพ่อเงินหลวงพ่อเดิม หลวงพ่อเงินหลวงพ่อเดิมวัดช้างให้นะ เหรียญช้างคู่ เหรียญช้างคู่นะเหรียญประสบการณ์ เอา800นะ800 บาท รูปหล่อชินราชเจ้าคุณศรีสนนะครับ2493นะครับสงครามเกาหลี เจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์ สงครามเกาหลี2493เอา1,500นะครับ1,500 บาท เหรียญหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือนะครับเหรียญประคำ หลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือ เหรียญประคำหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือ 3,500 บาทนะครับ3,500เหรียญประคำ สวยมากผิวไฟ 3,500 ปิดตาวัดปราสาทปี06ปิดตาวัดปราสาทปี06
นะ ไอ้นะจำตุ้มหูทองที่น้าทำ
ปิดตาวัดปราสาทปี06เอา800นะ800ใครสนใจรายการไหนก็ทักไลน์มาเหมือนเดิมนะครับ ID Line ACALLVETE นะครับ Facebook ธนวัฒน์ทรัพย์พ่วงนะครับเบอร์โทร 0967276947 นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ